ชาวลัคนาราศีกรกฎเตรียมตัวรับโชคลาภทางการเงินที่จะหลั่งไหลเข้ามาในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนนี้ ดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารและความคิดย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนกดุมภะของท่านพร้อมกับได้ตำแหน่งพิเศษทั้งราชาโชคและมหาจักรนี่คือสัญญาณว่าเงินทองกำลังไหลมาเทมา ในช่วงนี้ท่านจะมีไหวพริบมีปฏิภาณในการจับโอกาสทางธุรกิจปากพูดเป็นเงินเป็นทองการเจรจาต่อรองเป็นไปอย่างราบรื่นใครๆก็อยากร่วมงานกับท่านค่ะแต่ว่าเงินทองอาจจะไหลเข้ามาง่ายแต่ก็ไหลออกไปง่ายเช่นกันนะคะขอให้ท่านตั้งสติในการใช้เงินให้ดีๆค่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าดวงการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงวันที่1ถึง15กันยายนนี้จะเป็นอย่างไรติดตามคลิปเต็มค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริโดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงวันที่1ถึงวันที่15กันยายน 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้างชาวลัคนาราศีกรกฎคะในช่วงวันที่1ถึง15กันยายนนี้มีการโคจรยกย้ายของดาวดวงสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของท่านอย่างมากนั่นคือการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ของดาวพุธซึ่งเกิดขึ้นในวันที่1กันยายนเวลา 02:23 น.ค่ะที่น่าตื่นเต้นก็คือดาวพุธในตำแหน่งนี้ได้รับตำแหน่งพิเศษทั้งราชาโชคและมหาจักรซึ่งเป็นการเพิ่มพูนพลังและโชคลาภให้กับท่านอย่างมากค่ะราศีสิงห์ถือเป็นเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีกรกฎซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินทรัพย์สินรายได้และรายจ่ายของท่านดังนั้นการที่ดาวพุธโคจรยกย้ายมาอยู่ในเรือนกดุมภะพร้อมด้วยตำแหน่งพิเศษก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีโชคลาภและความคล่องตัวในเรื่องการเงินอย่างไม่เคยมีมาก่อนค่ะในแง่บวกนะคะท่านจะมีไหวพริบมีความคล่องแคล่วในการจัดการเรื่องการเงินที่เรียกว่าเหนือกว่าปกติมากค่ะนอกจากนี้ความสามารถในการเจรจาต่อรองทางธุรกิจของท่านจะโดดเด่นเป็นพิเศษทำให้มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะคะเช่นท่านได้รับโอกาสในการนำเสนอไอเดียทางธุรกิจที่สร้างสรรค์และสร้างกำไรมหาศาลให้กับบริษัทหรือท่านอาจได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนในการเจรจาสัญญาทางธุรกิจที่สำคัญระดับนานาชาติค่ะนอกจากนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะพบโอกาสทางการเงินที่ไม่คาดฝันมาก่อนอย่างเช่นท่านได้รับข้อมูลพิเศษภายในเกี่ยวกับการลงทุนที่มีศักยภาพสูงนะคะหรือว่าได้รับข้อเสนอทางธุรกิจที่ สามารถเปลี่ยนชีวิตของท่านได้ค่ะ อย่างไรก็ตามแม้จะมีโชคลาภมากมาย แต่ก็ยังมีบางสิ่งที่ต้องระวังค่ะ ด้วยความที่โอกาสและความคิดมาอย่างรวดเร็ว ท่านก็อาจจะรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าตัดสินใจเร็วเกินไปโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบนะคะ นอกจากนี้ท่านก็อาจจะรู้สึกกดดันคือมีโอกาสอะไรเข้ามาท่านก็อยากจะคว้าอยากจะใช้ประโยชน์ค่ะ ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดได้ ช่วงนี้เป็นช่วงทองของชาวลัคนาราศีกรกฎในการใช้พลังความคิด พลังการสื่อสารและโชคลาภในเรื่องการเงินอย่างเต็มที่ แต่ก็ต้องรักษาสติและความรอบคอบไว้ด้วยนะคะ การใช้วิจารณญาณ การเลือกโอกาสที่เหมาะสมก็จะเป็นกุญแจสำคัญในการที่ท่านจะได้ใช้ประโยชน์จากดาวพุธในช่วงนี้อย่างเต็มที่และยั่งยืนค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าดวงชะตาในช่วงนี้นะคะ จะมีความแตกต่างกันอย่างไรสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่เกิดในช่วงเวลาต่างกันค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็นในช่วงนี้การเดินทางติดต่อหรือว่าเครือข่ายเพื่อนฝูงของท่านก็จะทำให้ท่านได้เกิดประโยชน์ทางการเงินอย่างที่ไม่คาดฝันค่ะ เช่นท่านได้รับคำแนะนำการลงทุนจากเพื่อนสนิทนะคะ หรือว่าได้รับโอกาสทางธุรกิจผ่านการแนะนำของคนรู้จักหรือแม้แต่การพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้คนรอบตัวก็จะทำให้เกิดไอเดียในการสร้างรายได้ที่น่าสนใจค่ะ นอกจากนี้ความสามารถในด้านการตลาดและการขายของท่านก็จะโดดเด่นขึ้นมาก รวมทั้งทักษะการสื่อสารของท่านก็จะทำให้ท่านสามารถนำเสนอสินค้านำเสนอบริการได้อย่างน่าสนใจ ทำให้เกิดการปิดการขายที่สำคัญหรือว่าได้ลูกค้ารายใหญ่ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามท่านก็อาจจะพบความยุ่งยากในการจัดการการเงินบ้างนะคะ เนื่องจากก็มีทั้งรายรับเพิ่มขึ้นรายจ่ายเพิ่มขึ้นก็ขอให้ระมัดระวังในการบริหารจัดการให้ดีค่ะส่วนชาวลัคนาราศีกรกฎที่เกิดกลางคืน คือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อน 6 โมงเช้าวันรุ่งขึ้น ท่านมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินอย่างรวดเร็วในช่วงนี้ค่ะ เงินที่ได้มาอาจจะอยู่ติดมือไม่นานนะคะ เนื่องจากว่ามีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นบ่อยครั้งค่ะ เช่นท่านอาจจะอยากซื้อของใหม่ๆ หรือว่าอยากจะลงทุนในสิ่งที่ดูน่าสนใจในช่วงเวลาณขณะนั้นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นจริงๆในระยะยาวค่ะ หรือในขณะเดียวกันท่านก็มีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่หรือว่ามีรายได้พิเศษเข้ามา แต่ว่าก็อาจจะเผลอใช้หมดไปอย่างเร็ว ดังนั้นความท้าทายของชาวลัคนาราศีกรกฎที่เกิดกลางคืนในช่วงนี้นะคะ ก็คือการรักษาสมดุลระหว่างการใช้จ่ายและการเก็บออมค่ะ ทั้งนี้ไม่ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะเกิดในช่วงกลางวันหรือกลางคืนนะคะ สิ่งสำคัญก็คือขอให้ใช้สติในการตัดสินใจเรื่องการเงินค่ะ โอกาสเข้ามาพร้อมกับความเสี่ยง ดังนั้นการศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนการตัดสินใจลงทุนหรือว่าการใช้เงินก้อนใหญ่เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ นอกจากอิทธิพลของดาวพุธที่เข้ามาเยือนเรือนกดุมภะแล้ว ยังมีดาวอาทิตย์ที่รออยู่ในเรือนนี้ด้วย ซึ่งการรวมตัวกันของดาวทั้งสองดวงนี้จะส่งผลให้เกิดพลังที่น่าสนใจในด้านการเงินของท่านค่ะ ผลที่โดดเด่นที่สุดคือ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีโอกาสในการสร้างรายได้จากความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองมากขึ้น เช่น ท่านได้รับโอกาสในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆในที่ทำงานที่ทำให้สร้างผลกำไรให้กับบริษัทนะคะ ก็จะนำไปสู่การได้รับโบนัสพิเศษหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งค่ะ นอกจากนี้ตัวท่านเองก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการเจรจาต่อรองเรื่องเงินเดือนหรือค่าตอบแทน ซึ่งท่านก็จะมีวิธีการพูดอย่างดีค่ะ ทำให้หัวหน้าทำให้เจ้านายเขาเห็นถึงคุณค่าของตัวท่านนะคะ ก็จะนำไปสู่การได้รับค่าตอบแทนที่สูงขึ้นค่ะ นอกจากนี้ในด้านการลงทุนท่านมีเกณฑ์จะได้รับข้อมูลหรือคำแนะนำที่มีค่าจากผู้มีอำนาจหรือผู้เชี่ยวชาญในวงการการเงินนี่ก็ถือเป็นโอกาสทองในการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวค่ะ แต่ก็ให้ระมัดระวังไม่ให้ความมั่นใจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะ อย่างไรก็ตามท่านก็มีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากขึ้นโดยเฉพาะสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงสถานะทางสังคมหรือความสำเร็จของท่านเช่นอะไรก็เช่นการซื้อของแบรนด์เนมหรือว่าการใช้จ่ายในสถานที่หรูหรานะคะ ดังนั้นก็ขอให้รักษาสมดุลระหว่างการใช้กับการเก็บ ซึ่งจริงๆเราควรจะต้องเก็บก่อนที่จะเอามาใช้ค่ะนอกจากนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่านก็อาจจะมีความกดดันในการที่จะต้องพิสูจน์ความสามารถในการหาเงินของตัวเองนะคะ คือเวลาที่เราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกเครียดหรือว่าไม่ได้ รักษาสตินะคะ ซึ่งอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ อยู่ที่ตัวเรานะคะ โดยสรุปแล้วช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองในการสร้างความมั่นคงทางการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ก็ขอให้ท่านใช้สติปัญญาใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องการเงินนะคะ ก็จะทำให้ท่านใช้ประโยชน์จากดาวพุธและดาวอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ค่ะทีนี้นอกจากอิทธิพลของดาวพุธกับดาวอาทิตย์ในเรือนกดุมภะแล้ว สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือความสัมพันธ์ระหว่างดาวพุธกับดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนมรณะ ซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดความน่าสนใจในเรื่องของการเงินและการจัดการทรัพย์สินของท่าน โดยเฉพาะในแง่ของการวางแผนระยะยาวและการจัดการความเสี่ยงค่ะในแง่บวกชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะได้นำความรู้นำทักษะเก่าๆที่เคยละเลยไปหลงๆลืมๆไปนะคะ ท่านก็จะได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทางการเงินค่ะ เช่นท่านได้พบเอกสารสำคัญหรือว่าได้เจอข้อมูลทางการเงินที่เคยหลงลืมไปนะคะ มันก็จะทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์ที่ค้างคาอยู่หรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่านก็จะได้นำความรู้ที่เคยเรียนมาในอดีตนานแล้วมาประยุกต์ใช้ในการสร้างรายได้ใหม่ๆค่ะ นอกจากนี้ท่านก็มีเกณฑ์จะได้รับคำแนะนำอันเลอค่านะคะ เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินระยะยาวจากผู้ที่มีประสบการณ์ ซึ่งก็จะช่วยให้ท่านสามารถจัดการทรัพย์สินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามก็มีข้อควรระวังด้วยเช่นกันนะคะ เช่นท่านอาจจะต้องจัดการกับหนี้สินเก่าๆ หรือว่าต้องไปจัดการกับภาระทางการเงินที่สะสมมานานนะคะ หรืออาจจะเจอการ เรียกร้องให้ชำระหนี้หรือว่าจ่ายค่าใช้จ่ายที่ค้างคาอยู่ ซึ่งก็อาจจะทำให้ท่านเกิดความกดดันทางการเงินในระยะสั้นค่ะ นอกจากนี้ขอฝากให้ระวังความขัดแย้งกับคนใกล้ชิดในเรื่องผลประโยชน์ทางการเงินโดยเฉพาะในเรื่องมรดกนะคะ การเจรจาก็อาจจะไม่ง่ายหรืออาจจะมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการแบ่งปันทรัพย์สินค่ะ ในด้านการลงทุนก็ขอให้ระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงหรือไม่คุ้นเคย ขอให้วิเคราะห์อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะ ดังนั้นคำแนะนำพิเศษในช่วงนี้อาฉัตรขอไล่เป็นข้อๆนะคะ ข้อแรกค่ะ ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจทางการเงินทุกครั้ง โดยเฉพาะการลงทุนในรูปแบบใหม่ๆ ข้อ 2 ขอให้พิจารณาทบทวนแผนการเงินระยะยาวของท่านและปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ข้อ 3 หากมีข้อพิพาทเกี่ยวกับทรัพย์สินเกี่ยวกับมรดก ขอให้เจรจาอย่างสันติ และขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ให้ใช้โอกาสนี้ในการจัดการกับหนี้สินหรือว่าภาระทางการเงินที่ค้างคาอยู่ คือจะได้เคลียร์ใจไปนะคะ ท่านจะได้เดินหน้าไปสู่ความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ ขอให้เปิดใจรับฟังคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ แต่ก็ให้วิเคราะห์และตัดสินใจด้วยตัวเองเช่นกัน ในช็อตนี้นะคะ ก็ขอสรุปว่าช่วงเวลานี้เป็นโอกาสสำคัญในการจัดระเบียบทางการเงินและการวางแผนในระยะยาวค่ะ มันก็จะมีความท้าทายอยู่ละค่ะ แต่ถ้าหากว่าท่านใช้วิจารณญาณที่ดี มีสติรอบคอบนะคะ ท่านก็จะสามารถสร้างรากฐานทางการเงินที่มั่นคงสำหรับอนาคตได้ค่ะ นอกจากอิทธิพลของดาวพุธ ดาวอาทิตย์ และดาวเสาร์ที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กันยายนนี้ ดาวจันทร์ก็มีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎเช่นกันค่ะ การโคจรของดาวจันทร์ผ่านราศีต่างๆ จะส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของชาวลัคนาราศีกรกฎดังนี้ค่ะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กันยายน ดาวจันทร์สถิตณราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีกรกฎความรู้สึกของท่านเนี่ยจะเชื่อมโยงกับเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินนะคะ ท่านจะอยากจับจ่ายใช้สอยหรือว่าอยากลงทุนในสิ่งที่มีค่า ก็ถือว่าช่วง 3 วันนี้เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนการเงินหรือว่าการทบทวนงบประมาณของตัวเองค่ะ วันที่ 4 และวันที่ 5 กันยายน ดาวจันทร์สถิตณราศีกัน ชาวลัคนาราศีกรกฎจะอยากพูดคุย อยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อยากจะพบปะผู้คนนะคะ ท่านก็มีแนวโน้มว่าจะได้เดินทางระยะสั้นๆนะคะ แล้วก็จะได้พูดคุยได้ ใกล้ชิดกับคนรอบข้างค่ะ วันที่ 7 กับวันที่ 8 กันยายน ดาวจันทร์สถิตในราศีตุล ชาวลัคนาราศีกรกฎอยากจะใช้เวลาอยู่บ้านทำกิจกรรมกับครอบครัว หรืออยู่นอกบ้านก็จะคิดถึงบ้านเป็นพิเศษค่ะ วันที่ 9 และวันที่ 10 กันยายน ชาวลัคนาราศีกรกฎน่าจะอยากเล่นอะไรสนุกสนานนะคะ ท่านจะมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น หรืออาจจะหางานอดิเรกใหม่ๆทำค่ะ วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 กันยายน ดาวจันทร์สถิตในราศีธนู ชาวลัคนาราศีกรกฎจะสนใจกับสุขภาพ สนใจเรื่องการทำงานมากขึ้นนะคะ ท่านจะอยากจัดระเบียบชีวิต อยากจัดโต๊ะ อยากจัดห้องทำงาน หรืออยากจะปรับเปลี่ยนระบบงานให้มันง่ายขึ้น ทันสมัยขึ้น ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ก็ขอฝากว่าช่วง 2-3 วันนี้ท่านอาจจะอารมณ์เครียดง่ายนะคะ ก็ขอให้ปล่อยวางความกังวลต่างๆด้วยค่ะจากนั้นค่ะวันที่ 14 กับ 15 กันยายน ดาวจันทร์สถิตในราศีมังกร ชาวลัคนาราศีกรกฎจะสนใจในเรื่องของความสัมพันธ์รวมทั้งการเข้าสังคมนะคะ ท่านอาจจะมีการพูดคุยเป็นพิเศษกับเพื่อนร่วมงานกับคู่ครองคนรักหรือว่ากับหุ้นส่วนกับคู่สัญญาก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการพูดคุยในการทำความเข้าใจกันค่ะการเข้าใจและรู้เท่าทันอิทธิพลของดาวจันทร์จะช่วยให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเตรียมพร้อมรับมือกับอารมณ์และสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ดาวจันทร์อยู่ในราศีสิงห์ซึ่งตรงกับเรือนกดุมภะของท่านเนี่ยขอให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการตัดสินใจเรื่องการเงินค่ะ เพราะอารมณ์จะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของท่านมากกว่าปกติ การใช้พลังงานของดาวจันทร์ให้เป็นประโยชน์ จะทำให้ท่านสามารถนำทางชีวิตได้อย่างราบรื่นตลอดช่วงครึ่งเดือนนี้ค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องการบริหารจัดการอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินและทรัพย์สินนะคะ การรู้จังหวะรู้อารมณ์ของดาวจันทร์ก็จะทำให้แต่ละวันมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการเงินค่ะหลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของท่านแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล อย่างเช่นเราจะไม่แต่งงานไม่ขึ้นบ้านใหม่ในวันเหล่านี้นะคะวันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กันยายน 2567 ได้แก่วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 9 วันที่ 12 และวันที่ 14 กันยายนค่ะ ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีกรกฎต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ พิธีกรรมมงคลต่างๆ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎใช้ช่วงเวลานี้สร้างความมั่นคงทางการเงินอย่างชาญฉลาด ขอให้การตัดสินใจทางการเงินของท่านเต็มไปด้วยปัญญาและความรอบคอบ มีความสมดุลระหว่างการหารายได้และการใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล และขอให้ท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในการสร้างฐานะและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ